สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ น้องๆหนูๆลูกๆหลานๆทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับป้ายุ้ยตะลุยดวงนะคะ ทุกวันนะ ช่วง Pick a Card ดวงรายวันกันก่อนนะ ในวันที่ 10 มิถุนายน 2563 นะคะ มาดูกันว่าการงาน การเงิน ความรักความสัมพันธ์ และก็คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะ มีอะไรบ้างนะ มาแนะนำกองไพ่ก่อนนะคะ ชุดนี้เป็นกองที่ 1 นะคะ ชุดนี้เป็นกองที่ 2 ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ชุดนี้เป็นกองที่ 3 นะคะ ก่อนที่จะเลือกไพ่นะคะ ก็ขอให้ตั้งสมาธิก่อนนะ นึกถึงในใจนะคะ นึกถึงกองขอเลือกไพ่นะคะ กองที่เป็นกองของเรานะ ก็จะมี 1 2 3 หรือว่าใครจะเลือกจากภาพหลังไพ่ก็ได้นะ มาดูกัน เดี๋ยววันนี้เราเลือกกองที่เท่าไหร่ก่อนดีคะ ขอเลือกกองที่ 3 ก่อนนะคะขอดูกองที่ 3 ก่อนนะว่าเป็นยังไงวันนี้ กองที่ 3 นะคะ การงานค่ะ ว้าว ขึ้นมาดีมากเลยนะ เป็นไพ่ เด็กถือเหรียญนะคะ ก็คือได้เริ่มงานอะไรใหม่ๆนะคะ ที่มีความสนุกสนาน เขาเรียกว่ามีความตื่นเต้นท้าทาย งานนี้ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่านะคะ รู้สึกสดชื่นมากขึ้นกับงานในวันพรุ่งนี้นะคะ เหมือนกับว่ามีไฟมีแรงมีพลังในการทำงานได้ทำงานที่มีความท้าทายมากขึ้นนะคะ เพื่อนร่วมงานก็ดี เป็นเพื่อนร่วมงานที่เข้าใจ แล้วก็สามารถสนับสนุน support เราได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินนะคะพรุ่งนี้ขอให้ตรวจเช็คเอกสารทางการเงินให้ดีนะ บางทีตัวเลขอาจจะมีการผิดพลาดได้นะ ก็ขอให้ไม่ว่าจะรับเอกสารอะไรมา หรือว่าต้องทำเอกสารอะไรเกี่ยวกับการเงินนะคะ ตรวจเช็คให้ละเอียดให้รอบคอบนะคะ แล้ว เราจะได้ไม่มีปัญหาทีหลังเนาะ ส่วนในเรื่องความรักความสัมพันธ์ขึ้น The Strength มาค่ะ The Strength นะคะ ก็ให้อันนี้เรื่องของความรักความสัมพันธ์เป็นอะไรที่เป็นอิสระนะ ก็ เหมือนกับ อาจจะต้อง มีการวางแผนหรือว่ามีการ คิดหรือว่าอยากจะทำไปเดินทางไปด้วยที่ไหนด้วยกันนะ มันเหมือนกับว่าอาจจะได้มีการเดินทางหรือว่าไปที่ไหนด้วยกันกับคนรักหรือว่าครอบครัวนะคะ แล้วก็ไพ่ใบนี้ก็หมายถึงว่าต้อง เห็นอกเห็นใจแล้วก็เข้าใจคนรักและครอบครัวแล้วก็เพื่อนฝูงด้วยนะคะไพ่ใบนี้นะก็ให้แสดงถึงความเห็นอกเห็นใจกันด้วยนะคะ ส่วน คำแนะนำในวันพรุ่งนี้นะคะเป็นไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้เขาบอกว่าเราสามารถบริหารจัดการในทุกๆเรื่องได้ดีนะคะด้วยความรักและความเมตตานะ ยึดความรักความเมตตาเป็นหลักนะคะแล้วทุกๆอย่างทุกๆเรื่องเนี่ยจะประสบความสำเร็จและผ่านไปได้ด้วยดีนะคะพรุ่งนี้นะในกองที่3ค่ะ มา ต่อไปนะคะเป็นกองที่1แล้วกันนะคะ มาดูกันกองที่1นะคะ การงานค่ะ ขึ้น ราชาถือเหรียญนะคะก็พรุ่งนี้นะคะในเรื่องของการงานเนี่ยเราค่อนข้างที่จะมีแผนที่ชัดเจนนะคะมีความมั่นคงในเรื่องของการงานอยู่แล้วนะเราสามารถบริหารจัดการในเรื่องของการงานเนี่ยได้ดีนะคะเจรจาอะไรก็ประสบความสำเร็จพรุ่งนี้ก็ค่อนข้างที่จะสบายๆนะก็ มั่นใจเข้าไว้นะคะพรุ่งนี้ในเรื่องของการงานค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินค่ะ ถือว่าดีเป็นไพ่ที่ดีเลยนะคะมีความมั่นคงทางการเงินสามารถบริหารจัดการทางการเงินได้ถ้าเกิดจะไปเจรจาอันนี้ก็เหมือนกันการเจรจาในเรื่องของการเงิน กับธนาคารหรืออะไรเงี้ยนะคะก็จะประสบความสำเร็จนะ ส่วนความรักความสัมพันธ์ขึ้น The Lover มานะคะพรุ่งนี้ความรักความสัมพันธ์ไปในทิศทางที่ดีนะมีความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันดีนะคะ ก็ใครที่ยังโสดก็อาจจะมีคนรักที่มาจากคนที่เคยรู้จักกันมาก่อนเนาะ ก็เป็นไปได้แต่ว่าถือว่าเป็นไพ่ที่ดีมากๆใบหนึ่งนะคะ มันเหมือนความสัมพันธ์มันพัฒนาไปมากขึ้นนะคะส่วนคำแนะนำค่ะขึ้น The Death มานะเขาบอกว่าอะไรที่มันเก่าๆอะไรที่มัน มีปัญหาคาราคาซังมานานๆเนี่ยนะคะอะไรที่มันแย่ในอดีตเนี่ยนะคะให้ทิ้งให้ปล่อยวางแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะพยายามเคลียร์ของเก่าออกให้หมดนะคะ บางทีอาจจะต้องดูของเข้าของในบ้านเราด้วยนะหรือว่า ความคิดจิตใจของเราด้วยนะคะอะไรที่มันเก่าอะไรที่มันเป็นอดีตไปแล้วนะคะพยายาม ตัดทิ้งแล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ อันนี้เป็นคำแนะนำในไพ่ชุดที่1นะคะมาดูต่อไปชุดสุดท้ายนะคะเป็นกองที่ เดี๋ยวนะกองที่2นะคะการงานค่ะ การงานขึ้น King of Cups นะคะก็พรุ่งนี้นะคะสบายๆค่ะ ทำงานแบบไม่กดดันไม่เครียดนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบริวารหรือว่าลูกน้องนะคะคอยสนับสนุน support เราช่วยเหลืองานเราเป็นอย่างดีนะคะแล้วเราก็สามารถดูแลลูกน้องเราได้เป็นอย่างดีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีใบหนึ่งนะในการทำงานในวันพรุ่งนี้นะคะสบายๆชิลๆค่ะผู้ใหญ่ก็เมตตาให้การสนับสนุนนะในใบนี้ด้วย การเงินค่ะ เดี๋ยวนะ การเงินนะคะขึ้น ราชาถือไม้เท้านะคะอ๋อก็ถือว่าการเงินค่อนข้างดีมั่นคงนะคะ จะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะซื้อหรือว่าจะ เขาเรียกว่ามันอาจจะมีรายจ่ายในเรื่องของภาระหน้าที่อะไรบางสิ่งบางอย่างเข้ามานะคะแต่ว่าเราก็สามารถบริหารจัดการได้ในเรื่องของการเงินนะไม่มีอะไรให้ต้องกังวลสักเท่าไหร่นะคะในใบนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ขึ้นมา10ถ้วยเลยนะคะวันนี้ไพ่ชุดนี้ดีมากเลยนะคะ ความรักความสัมพันธ์10ถ้วยก็คือสิ่ง ถ้าเกิดมีเป้าหมายหรือว่าต้องการ เรื่องไหน ในบ้านหรือในครอบครัวนะคะมีเป้าหมายเรื่องอะไรกันอยู่นะคะก็จะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะถ้าเกิดใครอยากประสบความสำเร็จเรื่องความรักพรุ่งนี้ก็จะเป็นไปอย่างที่คิดนะคะสิ่งที่คิดจะสมหวังนะคะในวันพรุ่งนี้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ส่วนคำแนะนำค่ะ ขึ้นราชาเหรียญมานะคะ เขาบอกว่าอาจจะต้องมีการบริหารจัดการเรื่องของการเงินให้ดีนะคะอย่างที่บอกว่ามันเหมือนกับเรามีภาระหน้าที่ในเรื่องของการเงินเนี่ยเราเป็นคนที่ต้องจัดการและต้องรับภาระนี้ก็ขอให้บริหารจัดการในเรื่องของการเงินให้ดีนะอาจจะต้องถ้าเกิดใครที่ยังไม่มีความรู้เรื่องของการเงินยังไม่มีการวางแผนทางการเงินก็อาจจะต้องศึกษาแล้วก็สนใจในเรื่องของการ บริหารจัดการทางการเงินเนี่ยนะคะให้มากขึ้นนะคะไพ่ก็เหมือนจะเตือนมาในเรื่องนี้นะโอเคค่ะก็จบแล้วนะคะ Pick a Card ดวงรายวันค่ะ ก็จะขออวยพรนะคะให้ทุกๆคนนะคะมีความสุขนะคะแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการนะคะแล้วก็ขอให้ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะขอให้รักษาสุขภาพด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะบ๊ายบาย